ความสุขในกรุงเทพคือ ไม่มีเลย
ถูกลอตเตอรี่ไง
สู้เพื่อพ่อเพื่อแม่นะครับ ก็อยาก สร้างบ้านให้แม่ครับ สร้างบ้านอยู่บ้านนอก ก็ประมาณเป็นแสนเหมือนกันนะครับ2-3 ปีถึงจะได้ครับ
ถูกลอตเตอรี่ไง งวดที่แล้วถูก 20,000 รางวัลที่ 4 รางวัลที่ 5 ไม่ต้องห่วงอะถูกบ่อย
ทุกวันนี้คนไทยเราก็มีแต่เงินแหละพี่ เงินคือพระเจ้าพี่ ถ้าเรามีเงินเราก็มีทุกอย่างใช่ปะ คนเราไม่มีหรอกที่แบบว่าที่จะได้มาแค่อย่างเดียวแล้วจะมีความสุข
โดเรมอน
สกุชชี่
บ้านที่ไม่ต้องหรูมาก
ไนกี้ครับ
ปริญญา
อยากไปอยู่ญี่ปุ่น
พระแก้วใช่ไหม
กินอิ่มดีครับ
ก็ได้อยู่กับเพื่อนนะคะ
ไม่เห็นลูกเห็นหลานก็มีความสุข
ไม่มีอะไรนะลูกเต้ามาพร้อมหน้าก็มีความสุขแล้ว
ตอนนี้ก็เลี้ยงปลาอยู่ เวลาเราเหงาๆก็นั่งจิ้มหน้าตู้ปลาอย่างเงี้ย เอามือลงไปลูบหัวมันได้นะ
หนูไม่ชอบคนนะคะ หนูชอบ ที่ที่มีแต่หนู
ชอบไปผับมั้งครับ โอ้ยเดโมครับผม นั่งเล่นนั่งเล่น เจอได้ครับ
โรงพยาบาล <laughs> วัด เราได้เห็น จุดสุดท้ายของชีวิต เป็นความรู้สึกที่ดีค่ะ ดีกว่าการอยู่
ครับ
ความสุขของหนูก็คือการได้แต่งตัวออกไปให้คนเขามองให้คนเขาเห็นนะคะ ว่านี่คือตัวตนของหนูนะคะ
ก็คือการที่ได้ express ความเป็นตัวเองอะครับ เพราะว่าแบบว่าเราเป็นอย่างนี้เราชอบที่จะแต่งอย่างนี้เราก็สามารถ express ตรงนั้นได้เลยครับ
ก็มีความสุขทุกวันนะครับ เพราะว่าได้ทำเป็นของตัวเองธุรกิจเล็กๆครับ ถ้าไม่โดนข่มเหงโดนอะไร
หนูอาจจะแบบบริการพูดเพราะอะไรเงี้ยลูกค้าเขาจะแบบจะชมว่าแบบว่า เออมาเซเว่นนี้ภูมิใจเนาะพี่ชอบเนาะพนักงานแบบพูดดีอะไรเงี้ย
ได้ช่วยเหลือคนไข้อะค่ะ แบบผู้ป่วยที่แบบปวดฟันเงี้ยให้เขาหายจากการที่แบบ เป็นอาการนั้นเนี่ยค่ะ แล้วเขายิ้มกลับบ้านได้อะ
เมื่อยก็ต้องนั่ง เพราะเดี๋ยวก็ต้องลุกไปเปิดประตูครับ ไม่เบื่อ ได้ตังค์ไม่เบื่ออยู่แล้ว
ในทุกวันนะคะไม่ต้องมีความสุขแบบมากๆในทุกๆวัน แต่คืออย่างน้อยๆเหมือนกับว่า ให้ทุกวันอะเรามีความสุขอย่างละนิดอย่างละน้อยอย่างละหน่อย เพื่อที่แบบเหมือนกับจะเมนเทนความสุขเนี้ยไปตลอดในทุกๆวันของเราที่ไม่ใช่แบบว่าเหมือนเป็นแบบมีวันหนึ่งแล้วเราจุดพลุตัวเอง แล้วอีกวันต่อๆไปเราแบบเฮ้ยทำไมวันนี้เราไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นความสุขในชีวิตคือการที่ได้มีความสุขเล็กๆน้อยๆทุกๆวัน
ไปให้อาหารปลา
ร้านขายไอติมหน้าปากซอยศรีธัญญาอร่อยดีครับ ไปนั่งกินประจำ
ของหวานค่ะ เมโกลี
แล้วผมเป็นคนชอบเลี้ยงนก
อยู่ในใจหนูคือหนูอยากทำแบรนด์ของตัวเอง เหมือนที่คิมท่าหน้า คิมท่าผิว
ไม่ต้องไป ขอใครกินนะครับ
ขายอะไรก็มีความสุขหมด
ก็มีความสุขบ้างไม่มีความสุขบ้างตอนมาก็มีความสุขแต่ตอนกลับก็เหนื่อยจากงานอย่างเงี้ยค่ะ
ให้แบบ คนที่อยู่ด้วยตั้งแต่เล็กเนี่ยอยู่ด้วยจนแบบ ตลอดไปน่าจะมีความสุขที่สุดแล้วอะค่ะ
รักแม่
ให้มันไม่ต้องดิ้นรน ให้มันรู้สึก มั่นคง แล้วก็ให้มันรู้สึกแบบราบไม่มีขึ้นมีลงกลางๆ
ความสุขในวันนี้ของไอซ์คือ ไอซ์ได้เลิกงานเร็วไอซ์ได้มาหาเพื่อนได้มากินข้าวเนี่ยคือความสุขของไอซ์
ไม่ต้องการ
ไม่ต้องชนะ
อย่าเครียดแล้วก็มีความสุขละ